ขอบคุณกันเลยครับนี่ฮะพิศาจเหลือไปมาสกัดไม่ได้
เจอเกมโต้กลับ ได้ซัด
เรียบร้อยครับโอ้โห โก ครับแล้วก็ขึ้นหน้ามาแล้วพี่บอยมาครับพี่บอยพี่บอยเจอเจอเบียดครับโอ้โหพี่บอย
อ่าตรงนี้โอ้โหตะคิวถามหา
อ๋อภาษาไทยเรียกตะคิวแดกนะฮะ
ครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเกมรับในวันนี้ปึ๊กพ่อแกเลยนะ
ใช่
สองคนครับพลังจากแดนใต้ครับ
ซ้ายเปิดโอ้โหเปิดเอาแรงเข้าว่าเหมือนกัน สกัดยังไม่พ้นนะครับ เราเตะอีกทีหนึ่งโอ้โหเสียไปเองครับ
พี่บอยครับ โลโมโซนิก เข้าใจได้ฮะเป็นผมผมก็เซฟไว้ก่อน วิ่งตอนนี้อาจจะเป็นลมกันได้
พยายามใช้บอลยาวนะครับ
ให้มาตรงกลางแล้วทำขึ้นหน้าไปครับ มาดิฟิอาดามูสครับผมพยายามจะดึงคืนอยู่แต่ขาแย่และเสียบอลไปเอง
โอ้ปายเบนเนสตอนแรกตั้งใจบอกว่าผมไม่ได้จ่ายจะเตะทิ้งนะครับมันไปไม่ถึงเอาดักตรงนี้อีกทีหนึ่งปายเบนเนส แทงย้อนหลังมายังได้ครับอาร์ติสอาเลียนนะครับพยายามต่อบอลกันมาอ้าวไปเสีย ต้องระวังนะครับเจอเกมโต้กลับ ได้ซัด
เรียบร้อยครับโอ้โห โก ดูครับจังหวะนี้ครับอีกครั้งหนึ่งครับยิงไกลครับโอ้โหซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลทะแรงทะแยงมุดคานนายทวารปัดไม่ไหวลูกมันใสๆจริงๆลูกนี้
โอ้โห
โอ้โหยิงแบบนี้ครับ
จ่ายทะลุมาพี่บอยโรโบโซนิกเก็บไหมโอ้ยังเจอจิ้มได้บอลตามมาซ้อนอีกทีนึงด้านข้างสไลด์รอแล้วครับกวาดไว้ได้อะไรมือเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วแต่ในฟุตบอลเนี่ยโหทรงดีเอ้าแทงตรงนี้เบียดเบียด
ไอ้
เบียดหน่อยดิเบียดหน่อยดิปั๊มเลยโอ้โหพี่บอยไม่ได้ครับ
โอ้โห เกือบไปครับจังหวะนี้ ดิ้นเหลือเกิน
เอาแล้วครับจะมาต่อโอ้ยมาอีกแล้วครับด้านข้างขึ้นมา โบ๊ทครับหาจังหวะ หาจังหวะหนึ่งต่อหนึ่งตัดเข้าในแล้วซัดตรง
เรียบร้อย โก สวยงามครับผมว่าเราได้สองประตูที่เป็นสุดยอดสองประตู นึกว่าบอลไทยลีกเลยนะยิงอย่างนี้ครับโอ้โหมุดคานนายทวารหมดสิทธิ์ครับ และจะเป็น ลูกฟรีคิกครับ
อ่าสั่งกำแพงให้บังแดดให้หน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวที่เหลือได้เขาเซฟอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเพราะสองเมตรนั้นได้หมดปัญญาจริงเปิดเข้ามาโอ้โหชนคาน
โอ้ยเกือบไปครับโอ้โหลูกนี้ทักทายแล้วซ้ำได้หรือเปล่าไม่มีอะไร
คนนี้นี่คุมเกมตรงกลางแต่ครึ่งแรกนะ
ครับ
แต่ไม่เห็นเบอร์หันมาให้หน่อยสิเออเล่นดีเหลือเกิน
ครับ ปีศาจ ดีตั้งแต่ครั้งแรกเลยนี่มาจากใต้ภาคใต้
ใช่ไหม
import เป็นความภูมิใจของทางภาคใต้เลยครับ
เล่นดีมาก อ้าวนี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเปิดเปิด
น้องชายคนนี้เอามาแล้วโอ้โหนี่ พลังเบียร์ครับพลังเบียร์ปืน อาร์ พี จี
โอ้โห เปิด
กระชากมาครับเขาบอกว่านี่สไตล์การเล่นเขาชาบี้ครับ
โอ้โห โอ้โห ครับ
ครับ
แม่เอาขนาดนี้เอ้ามาอีกแล้วครับบังติ๊บมาอีกแล้วบังติ๊บอันนี้ถ่ายแน่บังติ๊บ
โอ้ย โอ้ย โอ้ ยโอ้ยยิงออกไปเองครับ โอ้ต้องบอกว่าจังหวะสกัดลูกนี้ครับโอ้โหสุดยอดกองหลังเลยครับ
เอาก็เลยเดี๋ยวดูซิขอดูหน่อยดิ
โอ้โหดูครับจังหวะนี้ครับเขากำลังจะง้างตีนยิงแล้วอ่ะ
โอ้โหบล็อกไว้เลยจังหวะสำคัญ
โอ้โหดูครับเจ้าตัวสาดใจจะโดดไปต่อยหน้าบางติ๊บแล้วไม่ใช่นะกระโดดชกลม
ใช่ เออ
นี่ครับ
ดูครับพลาดโอกาสทองครับจะตีตื้นขึ้นมาเอ้าตัดมาอีกทีหนึ่งโอ้โหเกือบไปอีกแล้วครับเริ่มมาแล้วครับเบลอาร์ติสครับเริ่มมาแล้ว
ครับ โอ้โห เอาละฮะได้ใจครับ ต้องขอขอขอบคุณกันเลยครับนี่ฮะพิศาจเหลือไปมาสกัดไม่ได้ ดูครับอุ้ย เคลียร์
อาร์ติสอารีแอนโอ้โหเร่งเต็มที่เลยจะให้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหาจังหวะเข้าในเจอเบียร์สองหนึ่งไม่ได้ครับโอ้ทาง คุณบีบรูฟท็อปเอ้ายังมียังมีขวาตรงนี้เลยปั่นแล้วยังติดครับอันตรายแล้วครับเกมรุกของทางออนไลน์ออลสตาร์ยืดออกมาซ้ายครับ โรถหนึ่งต่อหนึ่ง เอาอยู่ไหมกาจี้เข้าหาอยู่แล้วตัดเข้าในแต่อ้อมโอ้ยปล่อยได้ไงปล่อยได้ยังไงโอ้โหเกือบแล้วครับ
โอ้โห โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย แม่ บอลอยู่กับทางอาร์ติสครับโยนมาทางขวาครับเป็นโอกาสแล้วครับโอ้โห
เอ้ยมีโอกาสเบลเบียดไว้ก่อน
กระชากมาในกรอบเขตโทษแล้วอย่างไรต่ออย่างบอกครับเกมรับเป็นระเบียบจริงๆครับดูฮะออนไลน์ออลสตาร์เขาไม่ปล่อยเลยครับผม
โอ้โหอานนท์มาอีกแล้วเอาอยู่ไหมอานนท์จะยิงไกลอีกแล้
โอ้โห เอ้ย
วโอ้โห
นี่ใครไปบอกอานนท์มาว่าต่ำกว่าห้า ยี่สิบเมตรก็ยิงได้นะเหมือนเนสสั่งไว้อะไกลกว่ายี่สิบเมตรไม่ต้องยิง
เออ ใช่ <laughs>
ให้ยิงมากกว่ายี่สิบเมตรเท่านั้นนะอานนท์
เออ
ดูครับจังหวะตะบงตะบันนี่รู้เลยครับว่าท่านตีนหนักครับ
ใช่เบสิกดี โอ้ เหนื่อยหน่อยครับจะต้องตามประกบพวกนี้ และดูครับเล่นทำชิงหนึ่งสองกันเอาเลยครับผ่านเข้ามาจะแกะหลุดไหมยังได้ต่อเข้าขวาแล้วสุดท้ายได้ปั่นใส่โค้งหลุดออกไปแต่ล้ำหน้าไปแล้วครับ
ตอนนี้ทะลุพันคนแล้วพี่เจ
นี่ไงครับขึ้นเรียวไทม์มาแล้ว
นั่นหมายความว่าตอนนี้ครับเราแจกแน่นอนสำหรับซุกี้ตีน้อยรอจังหวะอยู่ครับแล้วก็ขึ้นหน้ามาแล้วพี่บอยมาครับพี่บอยพี่บอยเจอเจอเบียดครับโอ้โหพี่บอย ไม่ไหวจริงๆอ้าวแต่จังหวะนี้ก็พลาดไปเองอีกครับต่างคนต่างพลาดครับและเป็นโอกาสของทางออนไลน์ออลสตาร์ครับขึ้นเกมมาอย่างเร็ว
โอ้อ้าวอ้าว
ซ้ายก็ได้ขวาก็ดีครับอ้าวครอบครัวตัวฮาครับจ่ายติด
เอาละขึ้นมาปอน ปอนเอาหน่อยน้องปอนจ่ายเอาไว้อืม อานนท์
อานนท์โอ้โห
โอ้โหตบสองอานนท์
โยกผ่านอย่างกับกรวยครับทะลุมาเอาไปถึงแล้วปืนยืนเยี่ยวปืนยืนเยี่ยวเฮ้ยปืนไอ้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 ปืนโอ้โห
โอ้โห นี่มันไอ้นี่มันตัวบั๊กเฮ้ยปืนปืนไอ้ปืนโอ้ เฮ้ ย
คือแม่งถ้าแม่งยิงเข้านะแม่งวันนี้มันมีครบเลยนะ
ใช่
ยิงด้วยเยี่ยวด้วยโห
โอ้โหแต่ทำชิ่งกัน
ผม
เอายังได้ครับ เจเอาเจเสียบอลเอากฤษณะกฤษณะไล่หน่อยเอาแทงทะลุขึ้นมาเอาแล้วครับจังหวะได้โต้กลับตรงนี้มีหลุดมีหลุดแล้วครับทางฝั่งของออนไลน์ออลสตาร์
เฮ้ย เฮ้ ยโกล